สวัสดีค่ะ ย่าก็สิมาแกะกล่องกับน้องปาล์มแล้วค่ะเนาะ เพราะว่าแม่จ้อยแม่แดง ฝากมาบ่ลูก
อืมส่งมา
ส่งมาถึงฮอดพี่น้องเอาแกะเบิ่งน้องปาล์มแม่บ่เห็นมุง
อืม
ท่านอาบน้ำไปแต่ว่าอาบจะคน ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ฮ้อนมื้อนี้เอาเด้อพี่น้องทั้งพุ่นเอาฮ้อนบ่เนาะทั้งนาญานี่ฮ้อนแล้ว ฮ้อนได้สองมื้อสามมื้อแล้ว แกะดูว่าแม่แม่แล้วส่งอหย่างมา แต่อาแคทสิหูจักเลยล่ะแต่ยาท่านไม่หูจัก เออปู เป็นเท่าไหร่
แต่ส้มอยู่
ถ้าส้มอยู่ สีโซฟากับสีปูซ้ำกันได้ก็มูดิมู เอามุมซ่าแบบนี้ก็ได้ อันไฟมันสะท้อนใช้กับสีขาวสีแห้งบ่เห็นมุมครับ อ่ะสีออกมาไป ติ๊กตักติ๊กตัก นี่
อย่าง
โอ้กาน้ำฮ้อน โอ้ขอบคุณ แม่หลายๆเด้อ กาน้ำฮ้อน ซื้อมาแล้วคุณย่ากับปูกับสิใส่เลยเด้อค่ะขออนุญาตใส่เลยค่ะ เพราะว่า กาน้ำฮ้อนมันซอสพอดี เอาน้องปาล์ม ให้ขีดนี่มันนี่มา ขอบคุณ แม่จ้อยกับแม่แดงเด้อค่ะเด้อที่ฝากการห่อนมาให้ครอบครัวย่า ย่าก็สิได้ ใส่อหย่างเพราะว่าย่าก็บ่กินกาแฟโอวัลติน กินนมน้องปาล์มต้มนมเนาะ อุ่นอุ่น อุ่นน้ำเวลาเป็นหวัดเป็นไอ ขอบคุณหลายๆให้แม่แม่สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะเด้อ ให้ รวยๆยิ่งๆขึ้นไปให้ครอบครัวยามาสำเร็จก็ให้ขึ้นไปสิบเท่าพันเท่าด้วยเจ้าค่ะเจ้าค่ะเด้อยา จักยาสวยพรอีหยังเนาะได้แต่คำเด่นๆนี่แหละ ยาก็ สิใส่ สมกับแม่แม่ส่งมาให้ ครอบครัวยายาก็สิใส่ เดี๋ยวสิให้อัน ปูแล้วส่งน้ำอุ่นกินกับไอ้อิหยังก่อ น้ำผึ้งบ่ รู้อย่าแว่นตาเด้อเห็นว่าเอาแว่นตามาบ่ได้เศร้าหาแว่นตาเลย เอามาอยู่เป็นเมียบ่ต้องนั่นบ่ได้ใส่ พอดีแล้วย่าก็สิเตรียมเสียบ กินน้ำอุ่นเวลามันอันนั้น เวลามันอากาศเย็น เอาน้องปลาคลิปไปไปแจกลูก พอดีไอ้อันมานะมาแล้วก็สิได้ เสียบกินน้ำ ยังเวลาเราเจ็บคอ สุดท้ายท้ายสุดครูมามาดึงย่าขึ้น ย่าดิ แข้งขาก็คือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย น้ำหนักหลาย เขาว่าเป็นหยังคือบ่ลดน้ำหนักแม่ย่าย่าก็จักสิลดแบบใดเพราะว่าย่าก็กินซ้ำเก่า ลดปริมาณย่าก็ลดบ่ได้ คำว่าอิ่มย่าก็ออกบ่เป็น มาน้องปาน ไม่ได้แม่ถึงไม่ได้เสียแซงไม่ได้ทำสีเลยค่ะแต่มันปวดอีหลีถึงหัวเข่ายามเสื่อมนะคะหมอหมอก็บอกว่าหัวเข่าเสื่อมเพิ่นก็ว่าให้ลดน้ำหนักแต่ยาก็ลดบ่ได้ เอิ้นปูปูก็เสย เอาใส่ละแว่นตา แว่นตาที่ใส่ นั่งก็บ่อยากลุกพ่อลุกก็บ่อยากนั่ง มันทิ้งเพิ่นมากว่ะ เปิดออกแม่งใหม่เข้ามาดิ อืม ยากอะ สิไปท่ายอีหยังได้มันครบ แปดนาที คลิปนี้ก็สิฝากไปให้อาแคทคือเก่าหั่นล่ะค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้อาแคทเด้อแม่ๆเพราะอาแคทเรามีรายได้ มาจุนเจือครอบครัวยาอีกทางหนึ่ง พออาแคทได้ก็ซ้ำยาครอบครัวยาได้ก็สิได้ แบ่งปันบักลา บักลากะ สิได้ลดความใส่ใจลงก็สิได้เก็บเงินส่วนหนึ่งมาเฮ็ด อีหยังก่อกำแพงเฮือนเพราะว่าเพิ่น อยากได้กำแพงเพราะม้างหัวม้างหยังออกแล้ว ส่วนเลี้ยวไปอันเห็นที่นอนนั่นก็ ของน้องน้ำขิงมานอนเป็น <coughs> หมู่ยา พากันนอนเฝ้าโทรทัศน์ไอ้พี่น้องพากันนอนอยู่พื้น เบิ่งโทรทัศน์นอนแล้วก็หลับ สามคนส่วนน้องปามนอนอยู่ห้องเพิ่น ยากับปูก็สินอนอยู่พื้นนี่ล่ะ กับน้องน้ำขิง เออ เขาไปเบิ่งมาห้องบักลาก่อน ห้องบักลากะ นี่ละพี่แม่แม่ เพิ่นมาแสดงไก่ย้ำใดพุ่นละไก่บ้านเพิ่นย้ำใดพุ่นละเพิ่นจะสิได้นอนเนาะ คำบ่ได้มาแสดงไก่ก็บ่ได้นอนง่ายแล้วบักลา นี่ก็บ่มีหยังมาอัดให้แม่แม่เบิ่งว่า แม่จ้อยแม่แดงเพิ่นฝากการมาฮ้อนมาให้ ก็บ่มีแนวถ่ายก็สิมาถ่ายเลาะเฮือนให้ครบแปดนาทีพี่น้อง มาเบิ่งห้องพระเพิ่น เพิ่นจัดไว้แล้วเพิ่นก็ไป จัดไว้ไปก็ให้ย่าเอา นำเอาดอกไม้ขึ้นให้พระในเด้อเพิ่นว่า ให้เบิ่งแต่ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง เพื่อนอยู่ก็สิได้ยินเสียงเพื่อนคลิปนี้บ่มีหยังเด้อค่ะเด้อ ฝากแม่แม่คือเก่าละกดไลค์กดแชร์อาแคทปิดคลิปให้แม่แน่มันกลายไปแล้ว สวัสดีค่ะ